ยถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง ห่วงน้ำมิเต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วในโลกนี้ ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้น อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขอเหตุผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา ขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโท ปัณณะระโส ยะถา เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มะณิ โชติระโส ยะถา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพีติโย วิวัชชันตุ ความจัญไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพะโรโค วินัสสะตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มา เต ภะวัตวันตะราโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขี ทีฆายุโก ภะวะ ท่านจงเป็นผู้มีความสุข มีอายุยืน อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง ท่านสี่ประการคืออายุ วรรณะ สุขะ พละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจ ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน รักขันตุ สัพพะเทวะตา ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพะพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัพพะธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพะสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ
สาธุ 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 อนุโมทามิ นิพพานะปัจจโย โหตุ
หลวงตาขออนุโมทนาเอาส่วนบุญเอาส่วนแห่งธรรม ที่ท่านทั้งหลายได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติที่ดีทำดี ความน่าบุญกุศลอันนี้จงเป็นเครื่องเกื้อกูลอุดหนุนส่งเสริม นำพาชีวิตของท่านไปสู่ความเจริญงอกงาม คือความสุขทางกาย สุขทางใจ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เจริญในหน้าที่การงาน ให้ท่านได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนาไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม บุญนี้จงเป็นสมบัติใหญ่ สมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่อง เหลือกินเหลือใช้ เหลือใช้สร้างบารมีไปทุกภพทุกชาติ อันหนึ่งเมื่อถึงคราวเจริญสมาธิภาวนา ขอให้ท่านมีดวงตาเห็นธรรม เข้าถึงพระรัตนตรัยภายในได้โดยง่าย บรรลุมรรคผลนิพพานได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน ทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ
สาธุ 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 อนุโมทามิ นิพพานะปัจจโย โหตุ